Money Buffalo Podcast Podcast ที่เปลี่ยนเรื่องการเงินให้เข้าใจง่ายและกลายเป็นเรื่องสนุก
เกิดอะไรขึ้นกันแน่กับประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริกาจีนและญี่ปุ่นที่พยายามลดค่าเงินของตัวเองหรือที่เราเรียกกันว่า Currency War วันนี้ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่ Money Buffalo Podcast นะครับช่วงนี้นะครับถ้าเกิดใครได้แบบติดตามตลาดการลงทุนนะครับโดยเฉพาะตลาดเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนต่างๆหรือว่ามีใครทำนำเข้าส่งออกอยู่นะครับเชื่อว่าน่าจะต้องเห็นอะไรแปลกๆเกี่ยวกับอัตราแลกเปลี่ยนณปัจจุบันตอนนี้นะครับตอนนี้ครับก็อยู่ช่วงประมาณเดือน6ของปี 2020 นะครับหรือว่าปี 2563 บ้านเรานะครับเราจะเห็นความแปลกประหลาดอย่างนึงครับคือประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจขนาดใหญ่อย่างอเมริกาจีนญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ แข่งกันลดค่าเงินของตัวเองครับหรือว่าที่ตอนนี้ถ้าเกิดใครอ่านข่าวต่างประเทศเนี่ยเขาจะใช้คำว่า currency war นะครับ มันค่อนข้างประหลาดแล้วก็หลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่ามันขัดกับความรู้สึกของเราที่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดประเทศอยากให้เศรษฐกิจดีเศรษฐกิจแข็งแรงเศรษฐกิจแข็งแกร่งอะไรต่างๆเนี่ยครับมันน่าจะต้องค่าเงินแข็งหรือเปล่าเพราะว่าค่าเงินที่แข็งเนี่ยมันเปรียบเสมือนว่าเรานำเข้าอะไรก็ดีกว่าค่าเงินเรามีมูลค่ามากกว่าต่างๆนานานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยครับที่ทั้ง3ประเทศทั้งจีนญี่ปุ่นอเมริกานะครับช่วงนี้ต่างออกมาแบบพยายามลดค่าเงินของตัวเองนะครับ อย่างเหตุผลอย่างหนึ่งครับก็คือเรื่องของการเร่งการส่งออกนะครับก็ต้องบอกว่าจากสภาวะกระทบของโควิด -19 เนี่ยนะครับเรื่องการส่งออกเนี่ยมันเลยเหมือนกับเป็นประเด็นที่ แต่ละประเทศเนี่ยสามารถ ทำให้รายได้ของประเทศตัวเองเพิ่มขึ้นได้จากการส่งออกเนี่ยดังนั้นการลดค่าเงินของตัวเองนะครับมันจะทำให้เขาเรียกว่า ของของประเทศเราครับถูกลงในสายตาเพื่อนบ้านดังนั้นเมื่อของถูกลงครับหลัก demand supply มันก็จะทำให้การส่งออกครับส่งออกได้มากขึ้นเมื่อการส่งออกมากขึ้นค่าเงินถูกของนำเข้าแพงขึ้นนะครับมันก็จะทำให้บัญชีดุลการค้าครับเป็นบวกมากขึ้นเมื่อเป็นบวกมากขึ้นมันก็ส่งผลต่อ GDP ที่มันเป็นตัวเลขที่ทุกคนจับตามองนะครับซึ่งในความรู้สึกผมจริงๆแล้ว GDP อาจจะไม่ได้สะท้อนความเป็นอยู่ที่ดีของประเทศเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราก็ใช้ตัวเลขตัวนี้ในการเป็นมาตรวัดเป็นดัชนีชี้วัด เศรษฐกิจต่างๆมาโดยตลอดนะครับดังนั้นตัวเลขเนี่ยมันเลยมีความสำคัญต่อทั้งเรื่องการลงทุนทั้งเรื่องการวิเคราะห์ต่างๆอย่างมากดังนั้นเขาก็เลยพยายามลดค่าเงินของตัวเองครับให้ส่งออกได้มากขึ้นจีนก็ดีญี่ปุ่นก็ดีอเมริกาก็ดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยครับก็คือการที่ค่าเงินตัวเองอ่อนลงนะครับมันทำให้มูลค่าหนี้ของเรานะครับที่ต่างชาติกู้ยืมครับลดลงด้วย ลองจินตนาการง่ายๆสมมติว่าผมคือประเทศไทยแล้วผมให้พี่ทุย กู้เงินในรูปเงินของ US นะครับ เวลาผมจะให้พี่ทุยกู้เงิน US เนี่ยผมก็บอกว่าอ่ะตอนนี้สมมุติว่า1บาทนะครับ โทษทีครับ1ดอลลาร์นะครับเท่ากับ25บาทดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดพี่ทุยเนี่ยอยากจะกู้ผมนะ4ดอลลาร์เนี่ยผมก็ต้องเอาเงิน100บาทไปแลกเป็น4ดอลลาร์แล้วให้พี่ทุยกู้ยืมดังนั้นหมายความว่าพี่ทุยเนี่ยเป็นหนี้ผมอยู่4ดอลลาร์ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยครับพอเมื่อเวลาจังหวะจะคืนเงิน นะครับตามผมไม่ทันนะฮะพี่ทุยเป็นหนี้ผมอยู่4ดอลลาร์พี่ทุยต้องเอาเงิน4ดอลลาร์มาคืนครับ สิ่งที่พี่ทุยทำครับก็คือลดค่าเงินดอลลาร์ของตัวเองครับ การลดค่าเงินดอลลาร์ของตัวเองหมายความว่าอะไรครับเมื่อก่อนตอนผมให้กู้เนี่ยมัน25บาทเท่ากับ1ดอลลาร์ถ้าเกิดเงินดอลลาร์ลดลงนั้นหมายความว่าเงินดอลลาร์ครับแลกเงินบาทได้น้อยลงอาจจะเหลือ10บาทต่อ1ดอลลาร์แล้วกันนะครับจะได้เห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้นนั้นหมายความว่าถ้าเกิดพี่ทุยเอาเงินมาคืนผม4ดอลลาร์นะวันนี้นะครับและเงินบาทแบบแข็งปังๆเลยครับอยู่ที่10บาทต่อ1ดอลลาร์นะครับเวลาคำนวณค่าเงินมันจะขัดความรู้สึกนิดนึงครับค่าเงินแข็งคือใช้เงินบาทแลกได้น้อยลงนะฮะถ้าเกิดใครยังงงเรื่องของการสวิตช์ค่าเงินไปค่ามาต้องตั้งใจจับประเด็นดีๆนะครับ คือพอเมื่อเวลาค่าเงินดอลลาร์อ่อนลงครับพี่ทุยคืนผม4บาทนี่แหละแต่ผมได้เงินกลับมาแค่40บาทเท่านั้นเอง จะเห็นอะไรไหมครับ ตอนให้ผมให้พี่ทุยไปเนี่ยพี่ทุยได้เงินผมไป100บาทแต่เวลาพี่ทุยคืนเงินผมนะครับคืนเงินผมจริงๆแค่40บาทเท่านั้นเอง เห็นไหมครับว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันแปลกๆออกไป ดังนั้นถ้าเกิดคนที่เป็นหนี้ต่างประเทศเยอะครับอย่างพี่ทุยเป็นหนี้ผมเยอะๆเนี่ยพี่ทุยก็ต้องอยากให้ค่าเงินตัวเองอ่อนเวลาตัวเองจะคืนเงินครับแล้วเวลาที่จะกู้เงินก็ต้องกู้เงินตอนที่ค่าเงินตัวเองแข็งมากที่สุดครับ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งคือทั้งจีนก็ดีญี่ปุ่นก็ดีอเมริกาก็ดีนะครับต่างเป็นลูกหนี้ดีกว่าครับใช้ว่าเป็นลูกหนี้ดีกว่าโดยเฉพาะอเมริกานะครับอันนี้หนักมาก เพราะว่าอเมริกาครับดำเนินนโยบายเศรษฐกิจที่เรียกว่าขาดดุลมาโดยตลอดนโยบายขาดดุลนะครับคือนโยบายที่มีการใช้จ่ายมากกว่ารายรับของรัฐบาลมาโดยตลอดนะครับดังนั้นเหตุสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลสามารถทำให้มันสมดุลได้ก็คือการกู้ยืมการออกพันธบัตรรัฐบาลที่เราเห็นนะครับเอาง่ายๆคือการกู้เนี่ยแหละครับ เขาก็กู้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและพอถึงจังหวะที่จะต้องคืนหนี้หรืออะไรก็ตามแต่นะครับเขาก็กดค่าเงินตัวเองลงครับแล้วก็ทยอยคืนวันที่เขาต้องคืนเขาก็กดค่าเงินตัวเองลงทำให้มูลค่าที่แท้จริงที่ผมได้รับอย่างกรณีแรกก็คือจาก100บาทที่ผมควรได้รับครับผมเหลือแค่40บาทนะครับตามอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ จริงๆต้องบอกว่าในเรื่องเหตุการณ์ลักษณะที่เป็นหนี้มาอย่างต่อเนื่องลักษณะแบบนี้ครับจริงๆถ้าเรา ย้อนยุคกลับไปยุคก่อนแบบ Hamburger Crisis ที่มันโลกเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า QE อะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นหนี้กันหนักมหาศาลนะครับแต่ว่าหลังจากปี 2008 เป็นต้นมาที่มีการใช้นโยบาย QE เพื่อพลิกฟื้นเศรษฐกิจกลับมานะครับ ทั้งผู้ว่าเฟดณตอนนั้นนะครับก็ยังยอมรับเลยครับว่าเขายังไม่แน่ใจเลยนะครับว่าโลกการเงินต่างๆจะเป็นยังไงหลังจากที่โลกมีคำว่า QE นะครับ จริงๆ ในช่วงที่ผ่านมาผมได้ไปอ่านทฤษฎีหนึ่งนะครับของ Brent Johnson นะครับ ถ้าใครสนใจลองไปหาอ่านเพิ่มได้ครับ ทฤษฎีเนี่ยครับเขาชื่อว่า Dollar Milkshake Thoery นะครับ ลองหาคำนี้ดูครับ เป็นจริงๆคำนี้มันมีมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งไปเจอ แล้วก็มันก็ดูเหมือนเป็นทฤษฎีที่มันเหมือนจะ มีเค้ามูลความจริงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากที่ผมศึกษามาเรื่อยๆ แล้วมันก็ตรงกับแนวคิดบางอย่างพอดี ซึ่งไอ้ Dollar Milkshake Theory ตอนออกมาแรกๆนะครับ ถูกกล่าวหาว่าเป็นทฤษฎีเศรษฐศาสตร์หลุดโลกเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราลองตั้งใจฟังแล้วก็ลองดูภาพมันจริงๆครับ ผมว่า มันก็มีอะไรที่มันเหมือนจะจริงเหมือนกันนะครับ ลองฟังกันดูนะครับ ทฤษฎีของ Dollar Milkshake Theory นะครับเขาบอกว่าโดยภาพรวมที่ผมสรุปมานะครับ เขาบอกว่า เฟดนะครับทำการพิมพ์เงินอย่างมหาศาลโดยผ่านนโยบาย QE นะครับเราคุ้นชื่อกันคำว่า QE มาโดยตลอดใช่ไหมครับ ทีนี้เฟดก็พิมพ์เงินนะครับ เหมือนกับเวลาถ้าเกิดใครเคยทำมิลเชคหรือว่าลองเปิดสูตรมิลเชคดูนะครับมิลเชคเนี่ยจะเป็นการผสมระหว่างของทุกอย่างนะครับ แล้วก็ตีให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วจากปริมาณนมที่มันเป็นเนื้อเนื้อครับประมาณครึ่งแก้วเนี่ยพอใส่ของทุกอย่างตีขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะออกมาเป็น 2 แก้วได้เลยนะครับสิ่งที่เขาพยายามเปรียบเทียบก็คือเงินที่มันเป็น asset จริงๆ เป็นมูลค่าจริง ๆ ของเศรษฐกิจของโลกนะครับ มันอาจจะเป็นแค่ นมเพียวๆ แค่นั้นเอง แต่ว่าเฟดนะครับได้ทำการใส่ ไอศครีมลงไป ใส่ เติมแต่งกลิ่นใส่โอริโอใส่เยลลี่ใส่อะไรลงไปแล้วก็ปั่นครับ จากนมจริงๆที่อาจจะมีแค่ลิตรเดียวนะครับ มันอาจจะเพิ่มไปถึง 4-5 ลิตรได้เลยนะครับ ทีนี้ครับเมื่อโลกมันถูกปั่นให้กลายเป็นมิลเชคในลักษณะนี้นะครับ ปัญหาก็คือไอ้มิลเชคที่ถูก blend ทั้งโลกลักษณะเนี่ยครับ คนที่มีหลอดในการดูดมิลเชคครั้งนี้ หรือว่า enjoy กับมิลเชคอันนี้ครับกลับมีแค่เฟดเท่านั้นเอง ทุกคนฟังไม่ผิดครับมิลเชคที่ทั่วโลกปั่นกันพร้อมกันทำกันพร้อมกันขึ้นมานะครับ แต่คนที่สามารถ enjoy กับมิลเชคอันนี้ได้จริงๆนะครับ ก็คือเฟดนั่นเอง โดยการไอหลอดตัวนี้ครับเขาเปรียบเทียบเหมือนกับมาตรการ QT หรือว่า quantitative tightening นะครับ quantitative tightening นะครับ มันจะเป็นมาตรการตรงข้ามกับ QE QE คือการพิมพ์เงินเพิ่มสภาพคล่องให้กับระบบใช่ไหมครับ QT คือการดึงเงินกลับบ้าน แล้วคนที่ enjoy การดึงเงินกลับบ้านครั้งนี้ ผู้เดียวที่สามารถ enjoy กับครั้งนี้ได้ครับ ก็คือสหรัฐอเมริกา เวลาทำ QE นะครับ เฟดเนี่ยครับจะทำการพิมพ์เงินออกมาครับ แล้วไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกา หลังๆ มีการซื้อพวก MBS หุ้นกู้เอกชนต่างๆ หรือว่าหุ้นกู้สินเชื่อบ้านต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นตราสารหนี้ประเภทหนึ่ง ทีนี้ครับตอนเฟดพิมพ์เงินออกมาแล้วให้รัฐบาลอเมริกากู้ครับเขาก็พิมพ์กู้พิมพ์กู้ของเขาเองอัดกันไปอัดกันมาอัดยายซื้อหนมยายแบบนี้ครับ ทีนี้ครับเมื่อเวลาเขาบอกว่าเศรษฐกิจได้ทำการเขาเรียกว่าฟื้นตัวมาถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับฟื้นตัวมาถึงระดับหนึ่งแล้วทำให้นโยบาย QE อาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไปนะครับสิ่งที่เขาทำหลังจาก QE ก็คือ quantitative tightening ครับ quantitative tightening ครับจะเป็นนโยบายตรงข้าม QE อย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนแรกการทำ quantitative tightening ครับมันจะไม่ใช่การที่เหมือนกับเฟดพิมพ์เงินแล้วซื้อพันธบัตรรัฐบาลเฟดถือพันธบัตรรัฐบาลอยู่ใช่ไหมครับเฟดจะไม่ได้ทำการขายพันธบัตรรัฐบาลทั้งหมดออกมานะครับแล้วก็แลกเงินกลับโดยตรงแบบนั้นแต่เฟดจะทำการประกาศบอกว่าเขาจะไม่ทำการ roll over พันธบัตรรัฐบาลที่เขาถืออยู่ดังนั้นหมายความว่าเมื่อถึงงวดนะครับหมายความว่าเมื่อถึงงวดที่จะต้องคืนแบบอย่างเช่น พี่ทุยกู้ผม100แล้วบอกว่าใช้ดอกเบี้ย 1% 1 ปีถูกไหมครับเมื่อครบ1ปีปุ๊บพี่ทุยต้องเอาเงินมาคืนผม100กับ1บาทถูกไหมครับแต่สิ่งที่เราทำกันมาโดยตลอดครับก็คือเขาจะออกตั๋วใบใหม่ที่มีมูลค่า100และให้ดอกเบี้ย 1% เท่าเดิมและขยายระยะเวลาไปเรื่อยๆในทางทฤษฎีการเงินเราจะเรียกแบบนี้ว่า roll over นะครับ ทีนี้เฟดประกาศบอกว่าไม่ roll over ให้กับรัฐบาลสหรัฐอเมริกาแล้วครับสิ่งที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาทำนะครับ แน่นอนครับว่ามันจะไม่ได้ โรยด้วยกลีบกุหลาบขนาดว่ารัฐบาลอเมริกามีเงินเอามาคืนก็จบๆกันไปวงจรนี้ก็จบครับแต่อย่างที่ผมเกริ่นไปในต้นของ Podcast นี้เลยนะครับว่ารัฐบาลอเมริกาครับเขาดำเนินนโยบายขาดดุลมาโดยตลอด นโยบายขาดดุลคือขาดทุนครับจนถึงบริษัทที่มันขาดทุนตลอดครับเขาจะเอาเงินต้นที่ไหนมาคืนถูกไหมครับแค่จ่ายดอกเบี้ยเนี่ยทุกวันนี้ยังกู้มาจ่ายดอกเลยถูกไหมฮะเพราะมันขาดทุนมันไม่มีเงินมาจ่ายแน่นอนครับดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลสหรัฐต้องทำนะครับหรือว่าอาจจะเป็นระบบที่เขาออกแบบมาแล้วก็ได้ก็คือไปเร่ขายพันธบัตรรัฐบาลชุดใหม่ให้กับ ประเทศอื่นๆทั่วโลกครับ ถ้าเกิดเราลองมอง เขาเรียกว่า ทุนสำรองระหว่างประเทศของแต่ละประเทศให้ดีนะครับเราจะเห็นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสัดส่วนค่อนข้างใหญ่อยู่ในทุนสำรองระหว่างประเทศเราเสมอนะครับมันเกิดจากเหตุการณ์นี้แหละครับส่วนหนึ่งที่มันทำให้พันธบัตรรัฐบาลมันบวมมากๆในทุนสำรองของประเทศทั่วโลกนะครับเพราะว่าเมื่อเฟดประกาศว่าจะไม่ roll over แล้วรัฐบาลสหรัฐก็ต้องไปขายหนี้ก้อนนี้ครับให้กับที่อื่น ลองเห็นภาพไหมครับพอขายหนี้ก้อนนี้ให้กับที่อื่นปุ๊บรัฐบาลไทยก็เอาเงิน รัฐบาลทั่วโลกแล้วกันนะครับก็เอาเงินให้กับ US นะครับและ US นะครับก็เอาเงินไปคืนเฟด จะเห็นภาพอะไรไหมครับว่าสุดท้ายแล้วครับเงินที่พิมพ์ออกมาเนี่ยคนที่เป็นเจ้าหนี้จริงๆไม่ใช่เฟดนะครับพอเขาทำ QT ปุ๊บเนี่ย เขาให้รัฐบาลทั่วโลกเอาพันธบัตรรัฐบาลนะครับไปเป็นทุนสำรองได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับทั่วโลกตอนนี้เป็นเจ้าหนี้อเมริกาทั่วโลกเลยครับ ถ้าลองย่อยภาพทั้งหมดกลับมาดีๆจริงๆนะครับ การทำ QE คือเหมือนกับเพิ่มเงินดอลลาร์ในระบบ โดยที่เอาเฟดเป็นเจ้าหนี้ก่อน และจากนั้นเมื่อทำ QT ย้ายความเป็นเจ้าหนี้ครับไปที่อื่น แต่เงินดอลลาร์ยังอยู่ในระบบเท่าเดิมครับ ดังนั้นในความเป็นจริงในสภาพความเป็นจริงแล้วครับ การทำ QT อะครับ ในมุมมองผมคือแทบจะไม่ได้ลดปริมาณเงินดอลลาร์ในโลกลงเลยนะครับ แต่เป็นการลดเงินสกุลอื่นทั่วโลกลงมากกว่าทำให้สภาพคล่องทั่วโลกครับแย่ลงแต่เงินดอลลาร์ยังเขาเรียกว่า wealthy healthy เหมือนเดิมนะครับ ยังสามารถใช้จ่ายได้เหมือนเดิมเพราะเงินดอลลาร์ไม่ได้ลดลงครับ เขาแค่เปลี่ยนเจ้าหนี้จากเฟดเป็น ประเทศอื่นๆนะครับ ถ้าลองมองภาพระหว่างประเทศกับประเทศนะครับ เหมือนกับณเวลานี้ครับ เหมือนกับสหรัฐอเมริกานะครับ ส่งออกเงินดอลลาร์ที่เป็นแบงค์ที่เขาพิมพ์เท่าไหร่ก็ได้ หรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าแบงก์กงเต็กไปแล้วนะครับ แล้วจากนั้นนะครับเขาก็เอาเงินดอลลาร์นะครับส่งออกเงินดอลลาร์มาใช่ไหมสิ่งที่แลกไปก็คือ เราเอาสินค้าและบริการนะครับ ส่งกลับเข้าไปที่อเมริกา เห็นภาพไหมฮะเขาส่งเงินดอลลาร์เข้ามาที่ประเทศเรานะครับ แล้วเราก็ส่งสินค้ากลับไป เขาแลกสินค้าและบริการจากเงินในอากาศเลยนะครับณเวลานี้ถ้าเกิดใครลองดูสภาพจริงๆนะครับ ในภาพมันอาจจะไม่ใช่โดยตรงแบบนี้นะครับ ภาพมันจะเป็นเหมือนกับ อ๋อ รัฐบาลนำเข้าข้าวเรา 100 ดอลลาร์ถูกไหมครับ เราได้เงิน 100 ดอลลาร์ แล้วสหรัฐก็ได้ข้าวไปปริมาณหนึ่งที่มูลค่า 100 ดอลลาร์เหมือนกัน สิ่งที่รัฐบาลสหรัฐทำต่อนะครับ ก็คือเอาพันธบัตรมาขายครับ 100 ดอลลาร์ เพื่อดึงเงินดอลลาร์ที่เขา 100 ดอลลาร์ที่เขาให้ไปในตอนแรกครับ กลับไป แล้วก็การันตีดอกเบี้ยกลับมาให้เรา 0.25% 0.5% เห็นภาพอะไรบางอย่างไหมครับว่า อันเนี้ยเป็นการดึงเงิน กลับที่สหรัฐอเมริกาอย่างต่อเนื่องทำให้สหรัฐอเมริกาสามารถดำเนินนโยบายที่เรียกว่าขาดดุลได้อย่างต่อเนื่อง ประกอบกับเขาพิมพ์เงินจากในอากาศ เพื่อมาแลกสินค้าและบริการ ดังนั้นครับการทำ QT จริง ๆ แล้วครับด้วยระบบโครงสร้างที่เราเห็นภาพใหญ่เนี่ยครับย้อนกลับไปที่ทฤษฎี Dollar Milkshake Thoery นะครับเราจะเห็นได้ว่าพอเขาปั่นเงินในระบบเสร็จมีอย่างมหาศาลเสร็จปุ๊บครับเขาก็ใช้ QT ในการดูดทรัพยากรของทั่วโลกกลับไปครับโดยที่ในลักษณะนี้ให้ทุกคนเป็นเจ้าหนี้ แล้วเขาก็ดูดทรัพยากรดูด productivity กลับไป ซึ่งก็ต้องบอกว่าผมคาดว่านะครับเรื่องนี้น่าจะมีเรื่องของการเมืองเรื่องของอะไรต่างๆ เข้ามาด้วย เพราะว่าผมเชื่อว่า คนที่สามารถควบคุมธนาคารกลางหรืออะไรต่างๆ มากมายได้ลักษณะนี้นะครับเขาก็รู้เท่าทันเรื่องแบบนี้แล้วครับ แต่ว่าเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการค้าเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันมีประเด็นเรื่องของการเมืองนะครับอยู่เบื้องหลังเสมอ ดังนั้น เราก็รู้แหละครับว่าเขาพิมพ์เงินมาจากในกระดาษ แล้วเขาก็ทำกับเราแบบนี้ มันเกิด productivity กับประเทศเรา แล้วเขาก็ดูด productivity ออกไปนะครับ จะประกาศไม่ใช้เงินดอลลาร์ก็ไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าไม่ว่าจะน้ำมันทองคำสินค้าเกษตรที่ขายซื้อขายกันจริงๆในตลาดโลกอะครับเขาถูกซื้อขายด้วยเงินดอลลาร์อยู่แล้ว ดังนั้นเราก็ต้องใช้เงินดอลลาร์อยู่ดีครับ เพราะว่าระบบการเงินณเวลานี้ครับ มันถูกดีไซน์มาให้ถูกใช้เงินดอลลาร์อย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ ซึ่งณเวลานี้ครับมันก็เกิดการท้าทายในตัวเงินดอลลาร์เหมือนกันที่มันน่าเป็นห่วงก็คือทั้งหยวนเองทั้งรัสเซียเองครับก็พยายามสร้างตลาดใหม่ขึ้นมาทองคำที่ไม่ได้ซื้อขายด้วยดอลลาร์ตลาดน้ำมันที่ไม่ได้ซื้อขายด้วยดอลลาร์อีกต่อไปนะครับซึ่ง ก็ต้องยอมรับครับว่าถ้าเกิดในมุมมองของตัวผมเองครับในระยะยาวมากๆจริงๆครับยังไงดอลลาร์ครับก็ไม่น่าจะไปรอดอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความว่าที่เงินดอลลาร์ณเวลาเนี้ยมันยังยืนอยู่ได้และคนยังให้ความน่าเชื่อถือครับอย่างแรกก็คือมันมีผลเรื่องของ Network Effect ที่เรียกว่าทุกคนยังใช้มันอยู่ และยังให้ความเชื่อถือมันอยู่ด้วยเหตุผลบางอย่าง มันก็เลยยังยืนระยะอยู่ได้นะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าในระยะยาวจริงๆแล้วครับ ถ้าเกิดมีระบบสำรองที่ถูกพูดถึงอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็น RIBA ไม่ว่าจะเป็น SDR ไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินอื่นๆทั่วโลกหรือว่า Chinese หยวนนะครับที่กำลังขึ้นมาท้าทายดอลลาร์อย่างต่อเนื่องเนี่ยครับ เมื่อระบบสำรองมีปุ๊บแล้วระบบสำรองนั้นถูกใช้งานทดแทนดอลลาร์ได้ประมาณหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าเราจะเห็นการเสื่อมค่าของดอลลาร์ครับอย่างมหาศาล แต่ว่าเรื่องเวลาเนี่ยอาจจะบอกไม่ได้จริงๆครับว่าเมื่อไหร่เพราะว่าด้วยปริมาณหนี้ที่มันมหาศาลขนาดนี้ครับ ถ้าเกิดพูดใน over แบบเคสที่มันแบบ extreme extreme หน่อยที่มันเวอร์ๆหน่อยนะครับถ้าค่าเงินดอลลาร์เสื่อมจริงๆเนี่ยหนี้ดอลลาร์ทั้งหมดครับแทบจะเป็นแบงก์กงเต็กของจริงนะครับแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยอย่างเช่น อย่างที่ผมบอกว่าเมื่อตอนแรกที่ผมให้เงินพี่ทุยไป100 บาทสุดท้ายแล้วผมได้คืนแค่40 บาท จะเห็นได้ว่ามูลค่าเงินดอลลาร์มันหายไปนะครับแล้วถ้าเกิดวันที่ดอลลาร์เสื่อม ถ้าเรายก extreme case มากๆแบบอย่างเวเนซุเอลาหรืออย่างซิมบับเวขึ้นมานะครับ100 บาทเดิมแลกได้4ดอลลาร์ ถูกไหมครับเวลาเขาแลกกลับนะครับเขาอาจจะใช้เงินไม่เท่าไหร่ในการแลกเงินกลับมาคืนเราแค่4ดอลลาร์ก็ได้ถ้าดอลลาร์มันอ่อนมากๆถ้าเกิดอัตราส่วนผมพูดว่าเวอร์ไว้ก่อนนะครับเพื่อให้เห็นภาพในการคำนวณถ้าเกิด1บาทเท่ากับ1ดอลลาร์ขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับแสดงว่าเขาคืนเงินเราแค่4บาทเองนะครับเขาก็จะ4ดอลลาร์มาคืนตาม balance sheet ได้แล้วดังนั้นเนี่ยครับการกดค่าเงินให้อ่อนอย่างมหาศาลและมีระบบสำรองครับอาจจะเป็นทางออกอีกทางออกหนึ่งของระบบการเงินเราณเวลานี้นะครับซึ่งการ transfer wealth อะไรต่างๆเนี่ยครับมันมีตลาดอนุพันธ์มันมีเรื่องของความซับซ้อนของระบบการเงินต่างๆที่พูดกันวันนี้ก็ไม่จบว่าเวลาเขา transfer wealth จากบริษัทหนึ่งสู่อีกบริษัทหนึ่งเขาทำยังไง ไม่ให้เสียภาษีให้ transfer wealth แล้วบริษัทหนึ่งล้มอีกบริษัทหนึ่งรวยนะครับแล้วซึ่งด้วยโครงสร้างของผู้ถือหุ้นอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถโยกย้ายได้อยู่แล้วครับกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาดังนั้นไม่ต้องกลัวว่า ระบบการเงินหรือว่าคนที่เป็นรายใหญ่ในระบบการเงินจะขาดทุนหรอกครับเขาสามารถบริหารกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาโยกเงินไปซ้ายไปขวาผ่านเขาเรียกว่าตราสารอนุพันธ์ได้ง่ายๆอยู่แล้วครับภาษีก็ไม่ต้องเสียดังนั้นเนี่ยครับการวางแผนการลงทุนต่างๆในช่วงนี้ครับผมว่าเราต้องดูภาพรวมมากขึ้นว่าโลกเราจะไปทางไหนนะครับอย่าเพิ่งมองว่าเอ้ยหุ้นขึ้นหรือว่ามองแค่ว่าทองคำลงทองคำขึ้นเท่านั้นเองนะครับเราต้องมองระบบการเงินของโลกณเวลานี้ให้ออกด้วยว่าตอนนี้ครับเขาเล่นกันอยู่ใน stage ไหนนะครับเราจะได้บริหารเงินวางแผนเงินได้อย่างถูกต้องนะครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดใครมองว่า Podcast นี้เป็นประโยชน์นะครับก็อยากรบกวนทุกท่านจริงๆครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางที่ทุกๆท่านรับฟังอยู่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานของ Money Buffalo ด้วยนะครับตอนนี้อาจจะเป็นตอนที่มี ทฤษฎีเรื่องของเศรษฐศาสตร์ค่อนข้างเยอะระบบการเงินค่อนข้างเยอะนะครับ ก็พยายามย่อยออกมาให้มันง่ายที่สุดแล้วนะครับยังไงถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจหรือว่ายังงงเนี่ยผมอาจจะแนะนำว่าให้กลับไปลองฟังอีกสัก 2-3 ครั้งนะครับหรือว่าถ้าเกิดมีตรงไหนที่ผมพูดเร็วไปอยากให้ขยายเพิ่มเติมหรือว่าตรงไหนที่ผมอาจจะแบบพูดผิดไปก็ตามนะครับสามารถเม้นบอกกันได้นะครับหรืออยากฟังเรื่องไหนหรืออะไรก็ตามนะครับสามารถเม้นบอกกันได้ผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับตอนนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ